สวัสดีชาว minenonny ทุกท่านนะครับพบกับผมอีกครั้งนะครับกับ minenonny นะครับผมและวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะครับเราอยู่กันในรายการ Watch for Watch นะครับผมเป็นรายการรีวิวนาฬิกาส่วนตัวของผมนะครับผมจะเอานาฬิกามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับก็มีเรือนนี้เลย นี่นะครับผม นี่ เรือนนี้นะครับผมได้มาจาก LAZADA นะครับผม เพื่อนๆก็จะรู้อยู่แล้วนะครับว่า LAZADA มันเป็น ช่องทางที่ซื้อนาฬิกาซื้อของซื้ออะไรต่างๆนะครับได้ราคาถูกมากๆนี่นะครับผม นาฬิกานะครับนาฬิกาของ อันนี้นะครับมีความพิเศษยังไงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันนะครับก็คือเริ่มต้นนะครับผมนาฬิกาก็จะมาลักษณะนี้นะครับใส่ถุงมาเขาก็จะใส่ถุงมานะครับผมเนี่ย ใส่มาลักษณะนี้เลยนะครับผมนี่ เนี่ย มันก็จะอยู่ลักษณะออกมาอย่างนี้นะครับผมก็ดึงปุ๊บออกมา นี่นาฬิกาก็คือจะมาแค่นี้เลยนะครับผม เป็น นาฬิกาแฟชั่นนะครับผมไม่ได้นาฬิกาที่ใส่ โก้หรูอะไรมากนะเป็นนาฬิกาแฟชั่นนะครับผมยี่ห้อโซกินะครับนี่ โซกินะครับเป็น เนี่ยเพื่อนๆเห็นตรงนี้ก็รู้แล้วว่ามันเป็นนาฬิกาจีนนะครับผม อันนี้ก็เป็นนาฬิกาจีนจีนแท้ๆเลยครับจีน 100% เลยนะอันนี้ ราคาผมจะบอกเลยแล้วกันราคาผมซื้อมา25 บาทนะครับผม <laughs> ถูกมากเลยได้ส่วนลดมาด้วยไง เนี่ยถุงก็ มีลิขสิทธิ์ด้วยนะอะ มีลิขสิทธิ์เฉยของ25 บาทอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้เลยนะอันนี้ก็เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูกันเลยนะครับผมนี่ แกะสดๆกันเลยนะครับผม แพ็คมาแบบนี้นะนาฬิกาจีนนะครับผมนี่ นาฬิกาโซกินะครับผม แพ็คมาแบบนี้ กล่องก็จะมีเท่านั้นเลยนะครับผมเป็นถุงเป็นอะไรแค่นั้นเลยนะครับผมนี่ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ นาฬิกาแนวนี้เข้าใจว่าได้ไอเดียนะครับได้ไอเดียมาจาก Pilot Watch นะครับผมก็คือนาฬิกาแนวนักบินนั่นแหละเมื่อน่าจะเป็นยุคประมาณ 90 นะครับผม สายเนี่ยนะ ลองสัมผัสดูเนี่ยคือแบบ มันคือสายนาโต้นะแต่เป็นนาโต้ที่แบบสัมผัสแล้วมันรู้สึกสักมือเหมือนกันนะ ส่วนฝาหลังนี่ก็เป็นฝาหลังสแตนเลสนะนี่สแตนเลสแล้วดูเพิ่งแกะมามีรอยแล้ว <laughs> นี่สแตนเลสนะฝาหลังสแตนเลส ข้างหน้าเนี่ยคิดว่า มันน่าจะเป็นทองหลวงทองเหลืองชุบนะครับผม มันน่าจะเป็นทองเหลืองชุบนะ เนี่ยงานก็จับแล้วก็รู้สึก มันก็ ถ้าขนาดนี้ก็คือมันก็รู้สึกว่ามันก็เนียนๆดีนะ เม็ดมะยมนี่นะครับผมเม็ดมะยมนี่เขาล็อกมาให้นะเราก็จะใช้ก็เราก็แค่ดึงอันนี้ออกดึงออกไปเลย นิดนึงนะครับผม แข็งมากครับผม เนี่ยมันก็เป็นถ้าเกิดดึงออกมานี่ก็เป็นการปรับเวลาปกตินะครับนี่ปรับขึ้นปรับลงได้นะ แต่ตอนนี้ผมมีปัญหาแล้วว่ามันจะเอาออกยังไงเนี่ย แข็งมากๆเนาะ โอเค อ่ะงั้นไม่เป็นไรครับผม มันต้องหาอุปกรณ์งัดออกมานะ อ่ะ เอาเป็นว่าปุ๊บ มันแข็งมากๆเลยเพื่อนๆ เอาเป็นว่านาฬิกาควอตซ์อะถ้าเกิดเราดึงตรงนี้ออกได้นะมีดูแกะจนมือ จิกหมดละ เราก็ดึงตรงนี้ออกใช่ไหมดึงออกมันก็จะทำงานได้นะครับผมแต่อันนี้มันต้องน่าจะต้องใช้ครีมใช้อะไรดึงออกอุ้ยออกแล้ว <laughs> เล็บแทบฉีก นี่เราก็กดเข้าไปปุ๊บมันก็ต้องเดินใช่ไหมเดินเดินแล้ว นาฬิกา25 บาทเดินแล้วนะครับผม <laughs> นี่เป็นลักษณะนี้นะ จะจิกออกมาปรับเวลาโอ้ มันแข็งมากเลยนะเพื่อนๆเอา โอเคอะเดินได้ก็รู้สึกโอเคแล้ว <laughs> นี่นะครับผมนาฬิกา ของจีนนะครับผมนาฬิกาจีนนะราคา25 บาทหาซื้อได้ใน LAZADA นะครับผม หน้าปัดเนี่ยก็ จะบอกว่าบอกสเกลเยอะมากนะ เยอะจนรู้สึกว่ารกเลย <laughs> เอากันน้ำ3 ATM นะครับก็ เรียกว่าระดับนี้ก็คือล้างมือได้แล้วกันแต่ว่า ไม่ควรล้างนะ <laughs> ไม่ควรเอาไปโดนน้ำนะครับผมนาฬิกาแบบนี้ ไม่งั้นมันจะเสียไวนะครับผม หลักเวลาเนี่ย มันก็ตัวเลขนะ มันก็เป็นตัวเลขแล้วก็มีตัวเลขแบบบ่ายสามบ่ายสี่อะไรอย่างนี้นะครับผมด้วย เสริมๆนะครับผมแล้วก็บอกวันที่นะครับผมตัวนี้บอกวันที่ระบบควอตนะ ระบบควอตนะครับผม แล้วก็มี ยี่ห้อของเขานะครับผม ตัวนี้นะครับก็จะบอกว่ามันมีพรายน้ำนะพรายน้ำก็คือเนี่ยทั้งเรือนเนี่ยทั้งไอ้เขียวๆทั้งเรือนของเขาเนี่ยคือพรายน้ำหมดเลยนะครับผมให้เพื่อนๆจินตนาการว่าพรายน้ำของเขาอ่ะจะเป็นเหมือน พรายน้ำ เรียกว่าพรายน้ำ เหมือนนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆจินตนาการอย่างนั้น <laughs> เหมือนพรายน้ำนาฬิกาปลุกอะไรเงี้ยเพื่อนๆลองไปดูก็ได้นาฬิกาปลุกเพื่อนๆที่บ้านมันพรายน้ำเป็นลักษณะไหนนะมันก็จะเป็นแบบวงๆกลมๆใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะครับผมเป็นพรายน้ำ ไม่ได้สว่างมากนะแต่ก็พอมองเห็นอยู่นะครับผม แล้วก็จะ งานเนี่ย น้ำหนักตัวนี้นะครับผมน้ำหนักตัวนี้ผมไปชั่งมานะครับผมก็จะอยู่ที่ 28 กรัมนะ แล้วก็ส่วนของ ตัวเนี้ย ด้านความกว้างของนาฬิกาอยู่ที่ 44 มิลนะครับผม ก็คือรวม ตัว เม็ดมะยมไปด้วยจะอยู่ที่ 44 นะครับผม แล้วก็ความหนาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 9 มิลนะครับผม 9 มิล ความหนาของเขาอยู่ที่ 9 มิลนะครับ โดยรวมงานก็จะเป็นอย่างนี้ครับผม ก็เดี๋ยวลองใส่ดูนะครับผม ขึ้นข้อครั้งแรกนะครับ เป็นยังไง เดี๋ยวขอลองขึ้นข้อดูก่อนนะครับผม สายตึงมากเลยเพื่อนๆ พอได้อยู่ นาฬิกาแนวทหารนะครับพวกนี้ นาฬิกาแนวทหารนะ นี่อยู่บนข้อผมก็ลักษณะนี้นะครับผม นี่ ยี่ห้อโซกินะครับผม ใส่แบบใส่เล่นๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้ใส่แบบจริงจังมากนะครับผม แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ พอได้นะ มันก็นาฬิกามันก็เดิน ตรงอยู่นะ ตรงเนี่ย ตรงในที่นี้ก็ของผมก็คือเนี่ยมันตรงกับ มาร์คของตัวเลขขีดตัวเลขนะ มันก็ค่อนข้างที่จะตรงอยู่นะ เดี๋ยวจะลองดูไปเรื่อยๆนะว่ามันตรงไปเรื่อยๆไหมนี่ นี่นะครับผม มันก็ตรงอยู่นะ ก็พอได้อยู่ พอได้อยู่นะครับผม นี่ลักษณะใส่ออกมาก็เป็นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขอถอดก่อน ไอตัว buckle เนี่ยผมก็คิดว่าก็เป็นสแตนเลสนะ แต่สแตนเลสพวกนี้ผมว่ามันเป็นสแตนเลส เกรดไม่ค่อยดีมากหรอก อาจจะเป็นเกรด201อะไรเงี้ยนะเพื่อนๆ ซึ่งมันจะคนละเกรดกับที่ เขาเอามาทำนาฬิกาโดยเฉพาะพวก304 316อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นไปนะครับผม ตัวนี้น่าเป็น201นะ เนี่ยโดยรวมก็เป็นลักษณะนี้นะครับผม สายนี่ก็ สายแข็งๆสากๆนะคะ แล้วก็เจาะรูนี่ก็ไปเจาะเพิ่มได้นะครับผม สำหรับคนที่ข้อใหญ่กว่านี้นะ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ไปกับนาฬิกาตัวนี้สามารถหาซื้อได้นะครับ ราคาถูกมากๆ ก็ การเก็บงานตามอะไรอย่างเงี้ย ก็คือตำหนินะครับ เดี๋ยวให้ดูตำหนิด้วยเนี่ย ตำหนิของเขานี่ อย่างเช่นตรงนี้ เนี่ยก็เก็บงานมาแบบ ขัดเหมือนยังขัดไม่เสร็จนะ ก็คือแบบเขาเน้นเรื่องของปริมาณแหละ เข้าใจได้เนี่ย ก็จะมีแบบเนี่ยเห็นไหม รอยขัดรอยอะไรเนี่ย ดูตรงลักของเขานะ ลักนาฬิกาของเขาเนี่ย เนี่ยชัดเลย มันก็จะเก็บงานมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกก็คือ สมกับราคาของเขาแหละ ราคานี้ก็จะไปหวังอะไรกับเขามากก็ไม่ได้นะครับผมก็คือใส่กันเล่นๆนะนาฬิกาแฟชั่นกับนาฬิกาโซกินะครับผมวันนี้ก็ประมาณนี้เท่านี้นะครับผมแล้วก็ครั้งหน้านะครับ รายการ Watch for Watch กับ minenonny นะครับจะรีวิวอะไรกันก็ขอให้ติดตามรับชมกันต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ minenonny ก็ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม บ๊ายบาย